Hey, to your left, to your left.
ว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นบัสไอ้เหี้ยตารักบัสบ้างเปล่ารักแบบไหนแบบเพื่อนเหรอจะไปรักมันทำเหี้ยอะไรอ่ะขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับดีครับกบฏผมไม่ใช่กบฏนะอย่าบัสอย่าเดินแรงไปเปล่า เพื่อน
I can drone.
Nice.
Sage mid. Sage the mid. Water.
Nice. One of us. One of us.
Oh.
เฮ้ยโอ้
ไอ้เสกเบิ้ลหัวกูสองนัดแบบเวอร์เวอร์ไอ้เหี้ยแฮก
ลองแล้วเหรอเกมแรกอะ
ไอ้เหี้ยแฮกไอ้เหี้ยนี่แฮกเปิดไปสองตัวแบบเวอร์เวอร์ได้เหี้ยเสกไม่เอาเหี้ยสักเดี่ยว
บัสถ้ามึงเห็นกูยิงมึงจะไม่พูดคำนี้กูยิงโคตรคมเลยเพื่อน
โอ้โหก็ไปสาม
Sage mid low.
เฮ้ย
Sage mid.
ตามมึงก็ฝั่งเราไหวไหมเอางี้เลยเอาจากใจเลยอะ
Are you okay guys?
Yes.
Yeah, okay, everything good. กูปลุกกำลังใจแล้วเพื่อน
บังมันเฮียบังมันล้านแม่ตาล้าน
ตารักบัตรบ้างเปล่ารักแบบไหนแบบเพื่อนเหรอจะไปรักมันทำเฮียอะไรอ่ะชอบแกล้งคนอื่นไอ้เฮียเนี่ย
บังมันเฮียบังมันล้านอ่ะโอมาอาลุงนภาอา
บัตรแล้วถ้ามึงไปเล่นแม่คนอื่นอย่างนั้นนะเฮีย
แรปไอ้เหี้ยแรป
Three gone.
เงียบเงียบ
Reyna still backside.
Why why no one cover me dude?
บอกว่า back site back site วิ่งมาแล้วเงียบๆก่อน
ไม่คือเพื่อนอยู่ชั้นสองคนนึงอยู่เช็ดขวาคนนึง
ลงไปติดนรกเวทีก็กูเห็นเพื่อนแล้วว่าเพื่อนมันไม่ได้มองมือก็เปิด mid แบบเวอร์ๆปะ
ได้ได้
โอ้ตามมาชุบกูดิ mid อะ
ตายไกลไปเพื่อน
Go ahead.
เพื่อนกำลังจะตายแล้ว
Backside, ah.
เพื่อนโอ้โห
บัสมันตายไกลไป
Reyna dead.
แฟงไอไอ want แฟง
แม่มึงชุบตัวโง่มา
Last time I was from middle but
ดูมึงดูมึงดูจุยซี่
มาโอครับ
จุยซี่นี่ไงนี่ไงจุยซี่ก็โดนเข้าไปดิ
ขวา
On site.
เวลากูหนังอินเดียกูหนังอินเดีย
Nice, help the arena.
รู้จักเปล่าอีกาซูมาอีดอย
พี่เข้า เจ บี จริงจริงครับเข้าแต่ไม่ได้ซื้อครับก็
To help me mark
ไม่ได้ซื้อไอ้ สัตว์
facing rafter and below I can cover.
กูซื้อแหละมัวแล้วบัตเลิกเลน่าตุ๋ยแล้วไอ้เฮียทุเรศ
หน้าตุ๋ยไปเปิดให้ทุกตาเลยเนี่ย
นะครับในเวนนอกจากบัตแล้วมีกระบือตัวอื่นอีกไหมไม่น่ามีมีมันคนเดียวนะครับ
I have C T.
ตามชุบกูดิเราท้าย
C T left side.
เก็บไว้หาพ่อหาแม่
อ่ะอยากขึ้นมาก็ขึ้น
พ่อมึงบาตายหรอ
อ่าขึ้นมาแล้วนี่ไงเลิกพูดไอ้เฮียมันอยู่ข้างหน้ามึงให้กูโดดลงไปชุบมึงทำมันได้
เออมึงต้องชุบสิแบบลูกผู้ชายอ่ะรักเพื่อนไหนเฮีย
กูไม่รักมึงไงไอ้เฮีย
อ่าได้แต่กูรักแม่มึงนะ
โอ้แรงไปบัสไอ้เฮีย
Planting, planting.
โอ้อันนี้ we see him but he shoot me to tap
โอ้โอ้ยเฮียเตะโคตรกากเลยฝั่ง
ใครมันบ่นไอ้เฮียวะเฮีย
แต่มันเจออีโบะ
All four, all four.
ตามตามหน่อยตามตาม
โอ้โห What angle
ตามหน่อยดิ ตามหน่อยขอเพื่อนขอเถอะอันนั้นจริงๆขอจริงๆนะตั้งใจหน่อยตาม
One ten, one ten.
สวยแล้ว สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วสวยแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
Minus seventy-eight, Viper.
Twenty one.
ทำดีแล้วเพื่อนเฮ้ยตัว เดียวเพื่อนไอ้เหี้ยชนะว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกูเอาจริงอยู่รอเหี้ยอะไรตาม
Last guy low.
ฮิวมันได้ยินเสียงไอ้สัตว์เหี้ยตกใจเลยมันอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาจากอิฐอ่ะมึงเคยดูอิฐปะล่ะเหี้ยโผล่มาจากนรกอ่ะไอ้บัสอมเหรียญนะจะได้ไม่ต้องพูดมากบัส
Wow, nice try, bro.
ไม่ให้แม่มึงเอาอมเลยตายไอ้เหี้ย
ไอ้อีตายแล้วพูดมากยิบหาย
Sage not low. One, one tower.
It's a
โอ้ยแม่หนักมาก
A.
โอ้ยโอ้ไวเปอร์ไวเปอร์ไม่ได้
You see this guy? You see this guy bro? ว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นบัสไอ้เหี้ย
คืออยู่ดีไอ้เหี้ยเขาวิ่งพ่อเหี้ยแม่แม่งอ๋อไอ้สัตว์
มึงรีบยิงไปไหนวะไอ้เหี้ย
มั่นใจเอาได้หัวมันอยู่ดีแม่งกระโดดไปไหนกัน
ครับเพื่อน มึงดูปิงมันดิไอ้เหี้ยวิ่งอย่างกับจรวดไอ้เหี้ยปิงสิบนะ
พ่อ
Jet B.
โอ้กระโดดดิอยู่ดีก็กระโดดนายกระโดดทำไมอะไวเปอร์
Yellow already.
แม่นายเป็นกะหรี่เหรอไวเปอร์สวยด้าน
I can watch cross for you. Sage.
สวยเพื่อนมีฮิวมี ฮิว
Nice, last guy.
ซ้ายโคตรเท่หม่องไม่หยุดมึงเห็นว่าสิบหกตัวพ่อแม่ยายปู่ย่าตายายมึงนะเห็นไหมนะสิบหกตัวนะที่กูยิงไปนะกดแท็บให้มันดูดิ
ไอ้เหี้ยตายแล้วก็พูดไม่หยุดกูเล่นของกูได้บัสไอ้เหี้ยกูกูฉลาดกว่ามึงเยอะบัส
ไม่มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมพ่อแม่มึงน่ะเห็นป้าสิบหกตัวน่ะที่กูฆ่าไปอ่ะ
บางทีกู บางทีกูฉลาดกว่ามึงเยอะบัสไอ้เหี้ยอย่าหาว่าพี่สอนเลย
อ่าไอ้นี่
Okay.
หาพ่อหาแม่มึงเหรอ สวย
One one still there.
One belt.
One belt.
สองตัวสองตัวซ้ายมือตัวหนึ่ง
แผนจริง
วางจุดวางให้
Okay. I'm gonna come.
เฮ้ยไวเปอร์ไทย
Last guy.
Hey, good round.
บัสตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นควายก็พูดไม่พัก
งั้นตึกไหน
<laughs> แรงไปเปล่าน้องชายไอ้ที่แม่งพูดมากจริงเหยียดแม่เอ้ยกูไม่ไหวอะไรบัสมึงเลิกพูดดิ
ตายเล่นเป็นควายตอนตายเป็นควายเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยพ่อแม่มึงตายไปเป็นผีกูยังไม่พูดเลย
เคยเห็นผีเปล่า
I can ulti A.
ไอ้บัสเคยเห็นผีเปล่ามึง ไปส่องกระจกดิไอ้ผีมึง
Uh, they wall it.
อ่ะ
Try and help you.
มึงอะผี
มึงเห็นแม่เดี๋ยวแม่มึงอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตายไปไม่ได้เกิดเลยตามแม่มึงอ่ะ
I can watch mid.
แรงไปเปล่า
จัดให้แม่งเองมึงไอ้เหี้ยจัดเองไอ้เหี้ยยัดแม่เฮ้ยโดนไฟช็อตเหรอ
เลน่าโลเอชพี
เอากูไหม
บาสที่เฮียเลิกโยนได้แล้ว
โยนเฮีย
Sova was there also. One Nice. Nice.
What a clean guys.
The fucking low H P bro.
Belt, one belt. Jet, jet belt.
Hey, to your left, to your left.
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยกูยิงแปดสิบเลยเหี้ยยิงแค่ สองนัดอะ
You can just watch my belt. I got your.
มันยิงกูนัดนัดเดียวอะ
Okay.
เออมึงโดนมึงรู้สึกไงอ่ะเหี้ย
โอ้ยมันยิงแรงอย่างไวเฮียมันยิงแบบตัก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 
เจ็ด
เพราะว่าเล่นดีกว่าไอ้บัสอีกจริงครับน้องเฮียน้องพูดความจริงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกครับ ไอ้เฮียบัสเหมือนคนเล่นเกมไม่เป็นอะ
เดี๋ยวด่าไปก็ร้องไห้ไอ้ไอ้พวกคอมเมนต์อะ
เฮียใช้ชีวิตคุ้มแล้วมึงอะ
ด่าไปร้องไห้อะบอกตรง ด่าไปร้องไห้พวกคอมเมนต์
Run B. One A main.
เลี้ยว
You saw that? You saw that?
Oh, he behind me.
โอ้ บี ไอ บี
Oh?
Let's go, Jet. Jet, Jet, Jet. Let's go. One v one in this situation. Jet, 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 Jet. Yeah, let's go.
อย่าบาดอย่า
きっとこの夏は充実するのモード。